สวัสดีครับอยู่กับผมเพจอิหยังวะแอดมินคนบ้านโนนครั้งนี้บ่ายสองโมงยี่สิบนาทีนะครับเนาะผมอยู่ที่บริเวณ โค้งพังคำไร่หรือเขาช่องตะโกนะพี่น้องอ่าจุดบริเวณจุดนี้ก็คือจุดอันตรายที่สุดนะครับเนาะอ่าโค้งตรงนี้ครับนะโค้งแคบนะครับแล้วก็ชันครับเนาะพยายามมาถึงจุดนี้ครับพี่น้องขอร้องนะครับนะอย่าพากันแซงหลายนะครับเด้อเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านและก็เพื่อนร่วมทางนะครับเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเนาะหลังจากฝนหยุดตกแล้วก็เป็นเหตุให้ถนนลื่นนะพี่น้องเด้ออ่ายังคงคอย รอความไม่ลื่นนะครับเนาะพอยังมีคราบน้ำมันครับคราบน้ำมันครับอ่าช่วงบริเวณทางลงเขานะครับเนาะอ่า อย่างไรขอพี่น้องเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเลยครับนะอ่าระมัดระวังกันจักหน่อยนะครับแต่ความปลอดภัยของตัวท่านแล้วก็เพื่อนร่วมทางครับนะรถใหญ่ลงเขาครับพยายามอย่าตัดหน้าเพิ่นครับเด้อเพราะว่าถนนมันลื่นอยู่ครับนะจากผมเปลี่ยนยังมารายงานที่เขาช่องตะกัวอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สวัสดีครับ